Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพากัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันเสาร์ที่ 8 มีนาคม 2025 วันที่ 67 แต่ ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรมสดุดีบทที่ 31 ข้อที่ 9 ถึงข้อที่ 18 พระธรรมเลวีนิติ บทที่ 17 ข้อที่ 1 ถึงบทที่ 18 ข้อที่ 30 พระธรรมมาระโกบทที่ 14 ข้อที่ 17 ถึงข้อที่ 42 ในช่วงที่มีการขาดแคลนมันฝรั่งครั้งรุนแรงในประเทศไอร์แลนด์ หลายครอบครัวเขียนจดหมายถึงเจ้าของที่ดิน บอกว่าพวกเขาไม่มีเงินจ่ายค่าเช่า และวิงวอนขอร้องเจ้าหนี้ให้ยกหนี้ให้ เจ้าของที่ดินคนนี้คือนักบุญแอนดรูว์โรเบิร์ต ฟอสเซต เขาตอบกลับด้วยจดหมายที่เขียนว่า เป็นไปไม่ได้ที่จะยกหนี้ให้ คุณต้องชำระหนี้ทุกบาททุกสตางค์ แต่ท่านเขียนต่อไปว่า ผมได้แนบบางสิ่งมาด้วย ซึ่งอาจช่วยได้ และสิ่งนั้นคือเช็คเงินจำนวนมหาศาล ซึ่งมากกว่าหนี้ทั้งหมดที่พวกเขาติดอยู่ด้วยซ้ำ ลองจินตนาการภาพความยินดีของลูกหนี้เหล่านี้ดู หัวใจของพวกเขาคงกระโดดโลดเต้นด้วยความยินดีเมื่อเห็นคำว่าแต่ คำคำนี้เป็นคำที่ทรงพลังอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเมื่อเรากำลังเผชิญกับปัญหา การทดสอบและการทดลอง ในสดุดีบทที่ 31 ดาวิดกำลังทุกข์ใจอย่างมาก เขากล่าวว่า ดวงตาข้าพระองค์ร่วงโรยไปเพราะความระทม จิตใจและร่างกายของข้าพระองค์ด้วย เขาเผชิญความทุกข์ใจ ความเศร้าโศก การล้อเลียน การสมคบคิดร้าย แต่ท่ามกลางสิ่งเหล่านี้ เขากล่าวว่า แต่ข้าพระองค์วางใจในพระองค์ ข้าพระองค์ทูลว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ ในพระกิตติคุณมาระโก เราเห็นพระเยซูในสวนเกสเสมาเน พระองค์กำลังเผชิญกับความทรยศของยูดาส ความผิดหวังจากสาวกคนอื่นๆ ที่ละทิ้งพระองค์ไป และความเจ็บปวดของการสิ้นพระชนม์ที่กำลังจะมาถึง พระคัมภีร์บันทึกว่า พระองค์เป็นทุกข์และหนักพระทัยอย่างยิ่ง พระทัยของพระองค์เป็นทุกข์แทบจะตาย แต่พระองค์ก็เลือกที่จะอธิษฐานว่า อย่าให้เป็นไปตามใจปรารถนาของข้าพระองค์ แต่ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ ในพระธรรมเลวีนิติ ชาวอิสราเอลเผชิญกับการล่อลวงให้ทำตามสังคมและแนวปฏิบัติของประเทศรอบข้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องศีลธรรมทางเพศ แต่พระเจ้าตรัสว่า แต่เจ้าทั้งหลายจะต้องรักษากฎเกณฑ์และกฎหมายของเรา พระองค์ทรงปรารถนาให้ประชากรของพระองค์แตกต่างจากโลก คือแม้อยู่ในโลก แต่ก็ไม่เป็นของโลก คำว่าแต่เป็นคำที่ช่วยพลิกสถานการณ์ในชีวิตคริสเตียน เมื่อเผชิญความทุกข์ยาก เราพูดได้ว่า แต่ข้าพระองค์วางใจในพระองค์ เมื่อเผชิญการทดสอบ เราอธิษฐานได้ว่า แต่อย่าให้เป็นไปตามใจข้าพระองค์ เมื่อถูกล่อลวง เราจำไว้ว่า แต่พระองค์ทรงเรียกเราให้แตกต่าง ลองวันนี้ใคร่ครวญดูว่า เราจะประยุกต์ใช้คำว่าแต่ ในสถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่ในปัจจุบันได้อย่างไรบ้าง ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระบิดาที่รัก ในท่ามกลางความท้าทายของชีวิต ขอให้เราได้วางใจในพระองค์เหมือนอย่างดาวิด ขอทรงช่วยเราให้เลือกที่จะยอมจำนนต่อน้ำพระทัยของพระองค์เหมือนอย่างพระเยซู และดำเนินชีวิตที่แตกต่างจากโลก ดังที่พระองค์ทรงเรียก เราขอบคุณสำหรับความหวังใจที่มั่นคงและน่ายินดี ที่ในทุกเหตุการณ์ ไม่ว่าจะดีหรือร้ายแค่ไหน เรายังอธิษฐานด้วยความมั่นใจได้ว่า แต่ข้าพระองค์วางใจในพระองค์ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้ง3ส่วน ได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่า การเดินทางตลอดทั้งปีนี้ จะช่วยทุกท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ